ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินข้อตกลงในการพัฒนาตนเองสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครูอัตราจ้าง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดิฉัน นางสาวนิชารีผิวจันทร์ ตำแหน่งครูอัตราจ้างโรงเรียนเลยอนุกูลวิทยา วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอข้อตกลงในการพัฒนาตนเอง ดังต่อไปนี้ ส่วนที่หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านภาระงานตามที่กคศกำหนด มีชั่วโมงการสอนตามตาราง จำนวน ยี่สิบสอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ จำนวน หนึ่ง ชั่วโมง ห้าสิบ นาทีต่อสัปดาห์ งานพัฒนาคุณภาพและจัดการศึกษาของสถานศึกษา จำนวน สอง ชั่วโมง สี่สิบห้า นาทีต่อสัปดาห์ งานตอบสนองนโยบายและจุดเน้น จำนวน หนึ่ง ชั่วโมง ห้าสิบ นาทีต่อสัปดาห์ งานที่จะปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่งครู หนึ่ง ด้านจัดการเรียนรู้ มีการสร้างและพัฒนาหลักสูตร ออกแบบการจัดการเรียนรู้ จัดกิจกรรม สร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ มีกระบวนการในการดำเนินการสร้างและพัฒนาหลักสูตร มีการจัดทำหลักสูตรรายวิชาวิทยาการคำนวณ ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด ด้านผลลัพธ์ ผู้เรียนได้รับการจัดการเรียนรู้ตามหลักสูตร และมีความรู้ตามมาตรฐานตัวชี้วัด สอง ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ มีลักษณะงานที่เสนอให้ครอบคลุมถึงการจัดการทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียน มีกระบวนการจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียน และรายวิชา เพื่อใช้ในการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน ด้านผลลัพธ์ นักเรียนได้รับการสนับสนุน ช่วยเหลือ ดูแล ทางด้านวิชาการ และลักษณะนิสัยอันพึงประสงค์ สาม ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ มีกระบวนการในการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย ด้านประเด็นท้าทาย เรื่องการจัดการเรียนการสอน เรื่องแนวคิดเชิงคำนวณ ด้วยสื่อการจัดการเรียนรู้ Active Learning สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการแบ่งปัญหาใหญ่ให้เป็นปัญหาย่อย มีการนำความรู้ที่ได้รับไปเชื่อมโยงกับชีวิตประจำวัน เพื่อใช้ในการตัดสินใจในสถานการณ์ต่างๆ ท้ายนี้ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการที่ให้เกียรติมาประเมินและให้คำแนะนำด้วยไมตรีอันดี ผู้รับการประเมินขอน้อมรับทุกคำแนะนำ นำไปปฏิบัติและพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น ผู้รับการประเมินหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ผลการปฏิบัติตนและการปฏิบัติงานอย่างมีคุณภาพ อันเกิดจากความมุ่งมั่น ความทุ่มเทพัฒนางาน พัฒนาการเรียนการสอน จะส่งผลอันดีต่อผู้เรียน และเป็นกำลังในการพัฒนาประเทศชาติสืบไป ขอขอบพระคุณค่ะ